สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับวันนี้ช่างณเดชน์พามา ปีนต้นไม้หน่อยเนี่ยวันนี้จะพากันมาเก็บ มะปริงหวานครับใครรู้จักเนาะ ส่วนใหญ่คนจะรู้จักน้อยครับมะปริงเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้จักกัน มะปรางมะยงชิดอย่างนี้นะครับแต่มะปริงเนี่ยมันเป็น ผลไม้พื้นบ้านที่ สมัยก่อนแทบไม่ได้รับความนิยมครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเปรี้ยวแล้วก็ ลูกจะเล็กแต่สำหรับต้นนี้เนี่ยมันเป็นมะปริงหวานครับมันกลายพันธุ์หวานเจี๊ยบเลยก็ จะเก็บไป เอาไปกินแล้วก็ถ้าเยอะหน่อยก็เก็บไปเผื่อขายสั่งรายได้ด้วยครับนุ่น วันนี้ผมมากับพี่วัดกับเฮียสาย <laughs> พากันมาปีนมะปริงครับ อ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยกันทุกคนนี่ครับเห็นไหมโอ้ยไม่รู้ว่าจะเลือกเก็บอันไหนก่อนนะเฮียสายเนาะ
ครับ
แม่เต็มต้นยันยอดเลยครับนุ่น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันงอมหมดแล้วใช่ไหม
ครับเริ่มงอมแล้ว
เออ เนี่ยดู ฝั่งนี้พี่วัดนะ นี่เดี๋ยวช่วยๆกันเก็บครับดกมากนี่ดูโอ้ย หลายคนยังไม่รู้จักหรอกครับมะปิงเนี่ย มะปิงมะปางนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่ที่กินหวานๆกันน่ะจะเป็นมะปางกับมะยงชิดซะส่วนใหญ่ครับ มะปิงหายากนะที่สายที่จะหวานๆเนาะ
หายากครับ
ส่วนใหญ่จะเปรี้ยวตาปิดแต่นะ
เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวอม เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก เนี่ยเก็บใส่ถังแล้วเดี๋ยวเราช่อลงไปโคนต้นครับนู่น ต้นสูงอยู่ทุกคนนู่นเห็นไหม พื้นดินอยู่ล่างนั่นครับต้องเกาะกิ่งให้แน่น
เก็บไม่ถูกครับ
<laughs> มันเยอะไปหมดเนาะดูดูรอบๆนี่ เนี่ยดูกิ่งนี้ที่พี่วัดอยู่เนี่ยโอ้โหนี่อ่ะดูเป็นพวงเลย แม่ อยากจะรู้ว่ามันหวานขนาดไหนต้องลองครับ สดๆจากต้นนี่ เอาลูกไหนดีอืม อืม อือ อือ สุดๆครับ มะปริงหวาน กินอยู่บนยอดเลยเนี่ยอ่า อือ อือ อืม <laughs> ติดใจพี่วัดติดใจครับดกดีเกิน
นี่หวานเจี๊ยบ หวานจริงนะเนี่ย
นะ
เนี่ย
อ่ะไหนลองชิมมั้ยหวานจริงเปล่า
ตัวโตนี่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 
อ่ะ หน่วยใหญ่ๆเลยนะ
อือหือดูเนื้อ
อืมอือหือ
หวานจริง
หวานเนาะ เอาดีนะขามัวแต่กินนะตกแอกนะ
<laughs> ยึดด้วยอย่างดี
<laughs> อย่างสูงเลย นี่ดูอ่ะลองก่อน ลองหรือยังน่ะบอกว่าหวานว่าหวานไม่เห็นลองเลย
ลูกไหนดี
หวานจริงเปล่า โอ้ย
แล้วกินเลยยังเหนียวเนี่ยไม่เข้าคอ
<laughs> หวานทำหน้าตางั้นนะฮะ
หวานเจี๊ยบ
ไงหวานกว่าต้นหลายๆต้นที่เราเคยกินนะที่ใส่นะอือหือ อืม
ก็กำลังดูดอยู่นึกได้ เงยหน้าขึ้นไปเข้าคอ ไม่ยงยังอายอะ
อืมหวานมากครับต้นนี้ ดูตามโคนต้นเนี่ยครับมันสุกงอมจนหล่นเต็มไปหมดแล้วนุ่น ไม่ มาไม่ทันครับ มาช้าไปนี่หล่นซะเยอะเลย เนี่ยครับต้นเขา มองอย่างนี้จะไม่เยอะครับแต่ว่าขึ้นไปข้างบนอยู่ข้างในในน่ะ สุกสีส้มเต็มหมดเลยน่ะช่อมาแล้ว ทำแบบนี้มันจะไม่ช้ำนะทุกคน นี่
ติดอะไรแล้วเนี่ย
นี่ ได้แล้ว เนี่ยครับ แม่ เหลืองอลำ เหมือนไข่ไก่เลย <laughs> เต็มกระป๋อง มาอีกแล้วครับ อัปป่านี่ วิธีการเก็บนะครับนี่เก็บแบบนี้ แม่สุกสวยดีเหลือเกินทุกคน นี่เห็นไหม ปึ๊บ อืมเนี่ย สองถังก็จะเต็มเข่งแล้วนะ นี่ครับ อันนี้มะปริงแฝดเนี่ยเห็นไหมลองครับ อืม อร่อยหวาน อืม
คนละถังก็พอแล้วมั้ง
อ่ะ น่าจะเต็มสองเข่งนี้นะครับ คงพอแล้วล่ะ อึ๊บ นี่ชุดหนึ่ง นี่ ปั๊บ อืม นี่ครับ แม่ลูกสวยๆ งอมๆดีเหลือเกินทุกคนนี่ คลิปนี้ก็ พามาเก็บมะปริงเฉยๆนะครับชอบกดไลค์กดแชร์เนาะ การหาอยู่หากินแบบวิถีพื้นบ้านแบบนี้นะครับอ่ะ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย